พลังแห่งการยกโทษให้อภัย มัทธิวบทที่ 18 ข้อ 24 มีคนถามพระเยซูว่า พระเยซูเมื่อคนทำผิดกับข้าพเจ้าเนี่ย ข้าพเจ้าต้องอภัยกี่ครั้ง 7 ครั้งหรือ พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราไม่ได้บอกพวกท่านว่า 7 ครั้ง แต่อะไรครับ 70 คูณ 7 70 คูณ 7 ได้เท่ากับ 490 ครั้ง ในเรื่องเดียวกันและภายในตะวันตกดิน 1 วัน มันเป็นไปได้ไหมครับ ที่สามีเราเนี่ยนะครับ เขาจะทำให้เราไม่สบายใจหรือผิดหวังในเรื่องเดียว 490 ครั้งนับในใจเลยนะ 1 ครั้งที่ 1 นะครั้งที่ 2 นะครั้งที่ 3 นะในเรื่องเดียวกันและภายในวันเดียวนั้นความหมายของพระเยซูคือ อภัยทุกครั้ง เพราะมันเป็นไม่ได้ที่คนหนึ่งคนจะทำผิดในเรื่องเดียว 470 คูณ 7 490 ครั้งภายใน 1 วัน ตัวเลขที่พระเยซูตรัสเนี่ยเป็นตัวเลขที่บอกว่า อภัยทุกครั้ง นะแปลว่าอภัยทุกครั้ง